สวัสดีครับ นี่แล้วเออ
เออ
อยู่ไหนวะเนี่ย
วันนี้เรามาเล่นอะไรกันครับเนี่ยฮะ
เกมเกมหมีน้อยหมีน้อยเปิดโลกอะ
เอ้า มีน้อยแล้วใครแล้วใครหาอะไรเนี่ย ใครหาของครับใครใครเก็บของครับไปละ
ใครจำชื่อเกมได้วะจำไม่ได้กูลืมเลย
ทะเลท็อบบี้
เออ
เรียกง่ายๆคนอวดผีทะเลท็อบบี้
เออเทเลเทบี้ เฮ้ยใครเดินไปไหนรอด้วย
เออปะปะมันให้เราไปหา
เอาไปเลยเหรอ
เออใครใครกระโดดเหยียบอยู่วะ
มันให้เราไปหานะมันให้เราไปหาอะไรนะ
หาหาของครับหาของครับไงเ
ตามมาดิไป
ไป
ฮ้ยนั่นไงของครับ
ไปสีชมพู
อันนี้เราเล่นกันเจ็ดคนใช่ไหมเล่นกันเจ็ดคน
เสร็จกู
โอ้
ใช่หรอ
เก็บทุกคนเลยเก็บทุกคนเลย
แล้ว
ใครมาต้นไม้วะ
แรง
เก็บทุกคนเลย
เก็บยังไงอ่ะ
ไม่ชนนะโอ้ยโอ้ยชนไม่ชน
แล้วคุณเก็บไปแล้วคุณเก็บไปแล้วชัวร์เลยหาย
กูเก็บแล้วกูเก็บไปแล้วไง
แล้วรู้ยังไงว่าเก็บไปแล้วเก็บ
ฉันสัมผัสได้ถึง พลังงานบางอย่าง
เฮ้ยอยู่ไหนกันหมดวะเนี่ย
แม่งแม่งหายไปไหนวะ
ใครมันอยู่บนเขา
เฮ้ยม่วงแค่ใส่วะ
เฮ้ยเดินไปไหน
โอ้ถามหน่อยเราเลยดูได้ไงว่าเราเก็บอะไรไม่เก็บ
เดินไปยังวะ
ก็มันจะขึ้นอยู่ล่าง
ไม่เห็นมีเลย
ก็มันเก็บไปแล้วไง
มาตามมาตามมาตามมา
ไปเดินเดินตามเดินตามไปเดินตาม
โอ้ยตกใจพูดตัวเอง
เราทางไปเราทางไป อันนี้เล่นกันอยู่เจ็ดคนใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยนั่นไงคัสตาร์ด เฮ้ยเก็บ
ถ้าเลี้ยวถ้าเลี้ยวจะรู้น่า
เก็บทุกคนเก็บทุกคน
อยู่ริมต้นไม้สอง
แยกแยก
มึงเจออีกแล้วเหรอ
สอง อาชิ้นที่สาม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปไหนอะ รอด้วยรอด้วยรอด้วย
เฮ้ย
เหมือนมี
หลอนเอง
เฮ้ย
คนตามมาเหมือนมีพลังงานตามมาอยู่อะ
เฮ้ยเดี๋ยว
พลังงานอยู่เยอะเลย
พลังงานอยู่ก็เป็นได้
มันใกล้เข้ามาแล้วโอ้
เฮ้ย ระวังจะริวจิตสัมผัสนะ
อยู่
ไหนวะเรียวสีสมบัติ
ริวจิตสัมผัส
เฮ้ยใคร
ขอ
เยอะ
อยู่หลังใครอยู่หลัง
ขอเสียงหน่อย
เดินตาม
มานะ
ขอเสียงหน่อย
มาอยู่
เดินตาม
ตกลงเรามาล่าท้าผีกันที่ไหนวะเนี่ย
เฮ้ยอีกแล้วเหรอ
ดิฉันสัมผัสถึง
เฮ้ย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 
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
พลังงานบางอย่าง
ใครวิ่งใครวิ่ง
แดงอะไรวะ
เออ เฮ้ยใครใครเห็นบอกเลยใครใครเห็นกระโดดเลยมึงเดี๋ยววิ่งเดี๋ยววิ่งเลย ใคร
มันกระโดดมา
เฮ้ยทางนี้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 
ใครเห็นกระโดดใครกระโดดใครกระโดด
ไปไหนทางนี้
มันกระโดดมาเหรอฟุก
เดินไปตามทางเดินไปตามทาง
ไม่ใช่
ไม่อะมันมาแล้ว
ใครเห็นมากดใคร
มันจะ
ปีก็ต้อง
เห็นมากด spacebar เข้ม
ไปไหนรอด้วยกูกลัว
อะไรนะ
ชิปปิ้งก็ไม่กดชิปปิ้ง
กด shift วิ่งเหรอเออ
เออกดจิบวิ่ง
เออมัน
แดงๆนี่มันอะไรวะฟุกมึงเจอไหม
นี่
มันไม่มาอีกเหรอ
อันนี้ต้นไม้ใหญ่อันนี้ต้นไม้ใหญ่
เราเราเราเจอเราเกตแล้วมึง
มา มันยังไม่ถึงเวลา
มันต้องไล่ใครอยู่คนนึง
มันไม่มาอีกแล้ว
ไล่ใครอยู่แน่นอน
เฮ้ย
เฮ้ยใครใคร
มาแล้วเว้ย
เอ
ใครใครใคร
อ มา
ไอ้
อี
เฮ้ย
โชคดีเว้ย
ด้วย
แหกอีเอา
ใครโดน
ใครโดน
ไปแล้ววิ่ง
เออ
เอาจบจบเกมกรรม
มาแล้ว
แพ้แล้วไหม
เอา
แพ้แล้วเอาใหม่เอาใหม่มาใหม่ใหม่เข้าเข้าเติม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 
เอาใหม่เอาใหม่
เจอไอ้ตัวม่วง
ตอนเช้าตอนเช้าดีกว่าตอนเช้าตอนเช้าก่อนตอนเช้า
ไหนอ่ะ
เอาตอนเช้าเลยตอนเช้าดีกว่า
ตอนเช้าเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคไปไปไป
ตามตามหลังผู้ใหญ่
แม่งเอ้ย
นะ
มาเดี๋ยวผู้ใหญ่พาจบ
มาเล่นรอบสองโอ้จะบ้า
ใครอยู่หน้า
ไอ้ฟุกมารับกู
ตาย
ใครอยู่หน้า
หน่อย
ผมผมผม
เฮ้ยคืออะไรวะ
เฮ้ย
ไป
เดินเดินเล่นครับเดินเล่นตอนนี้
เฮ้ยใจ
ผู้ใหญ่
เดินเล่น
ไป
ใจเย็นผู้ใหญ่ใจเย็น
แล้วตอนนี้
การที่คนเราอะนะมันหักหลังกันนะ
บอกว่ามึงไม่มีใครมารับ
ผู้ใหญ่ใจเย็น
ใช่เรื่องจริงโอ้
ตอนนี้เดินเล่นแล้วนะตอนนี้
เฮ้ยมาแล้ว
ผู้ใหญ่อย่ารีบผู้ใหญ่อย่ารีบ
เฮ้ยใครก็ได้มารับกูหน่อย
กูไม่รู้ว่า
เฮ้ยมันมา
โชคดีโชค
เอง
แล้วเอามา
ดี
ก็เลยเว้ย
ใส่
เพื่อนใครวะไอ้เพื่อนใครแม่งขาย
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูเดินมารับเองก็ได้
อีกแล้วเหรอ
แค่อยู่ตรงภูเขาอ่ะ
เฮ้ยมายืนตรงนี้ก่อนมายืน
เฮ้ยไม่เป็นไรเพื่อนที่ดีเดี๋ยวเราไปรับ
อะไรวะ เฮ้ยทะเลสาบ
ปล่อยครับเฮ้ยเฮ้ยพี่เบ้พี่เบ้มาสุดมาสุด map พี่เบ้
เฮ้ยอะไรอ่ะ
พี่เบ้วิ่งมาสุด map เลยวิ่งมาสุด map เลยรออยู่
เฮ้ยตบ ตบ
อะไรอ่ะ
เออเออไอตรงไอตรงทะเลใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
ดาวตก
มีอยู่หินลูกนึงอ่ะแล้วก็มีหญ้าเยอะๆใครก็ไปเผาใครก็ได้เดินมารับหน่อย
เฮ้ย เอ้ยเอ้ย
ตอน
แป๊บ
เอ้ย
นี้ตรงศพ
นึงแป๊บนึงกำลังไป
ดาวตก
ตอนนี้เจอสีเหลืองอ่ะ
มาเน่มาเน่
ศพศพ
แล้วเราสีอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยไปต่อเนี่ยเขานำแล้ว
เน่
เราแม่งบุคคลไร้สี
ตามมาตามมา
อะไรอยู่วะ
ใครอะใครอะใครอะ
ผมเองผมเอง
โอเคโอเค
เอาตามมาดิ
เฮ้ยมันมา แล้ว
เฮ้ยไปอยู่ไปอยู่ต้นไม้ต้นที่มีเททับบี้ตัวสีตัวสีเหลืองมาไว้เจอกันนะไปเจอกันก่อน
เอาเอา ไปกลับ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 วิ่งเลยวิ่งเลยให้ไวเลย
มาตาม วิ่งนะกดกดวิ่งเรื่อยๆนะอยู่ในตายไม่รู้
เอาหายแล้ว
ตาย ตายห้องดีนะเว้ยตายห้องดีนะเว้ย
เอ้ยอยู่ตรงศพศพเทเลทับบี้เนี่ยโดนโผล่เลย
เฮ้ย
มายืมายุ่งศพเททับบี้สีเหลืองมาเลยมาลงมาเลย
ไม่หาทางไม่เจออ่ะ
เดิน เดินตรงมาเรื่อยๆโอ้ย
วิ่งตามไป วิ่งตรงมาเรื่อยๆแล้วทีนี้
วิ่งลงมาเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอ
ทำไมอยู่ดี
ตรงผม
วิ่งเรียบ
คนมันเหลือทำไม
มีสาม
วิ่งวิ่งเรียบภูเขาอ่ะ
อยู่ดีคนมันเหลืออยู่สี่คนเนี่ย
วิ่งเรียบภูเขา
เฮ้ ย
ใครวิ่งใคร
เฮ้ย
มาแล้ว
วิ่งมาใครวิ่งมา
เฮ้ยมาแล้ว แล้ว
ไป
วิ่งมา
ใครโดนใครโดนแล้วใครโดนแล้ว
เฮ้ยมันตาม
ปิดไฟก่อน
วิ่งเลย
กูเฮ้ย หาย
ใครโดน
ไอ้เหี้ย
มัน
เฮ้ยมึงอยู่ไหนกันเนี่ยกูไม่เจอ
ช่วยด้วย โอ้ย อ้า
วงแตกแล้ววงแตก
กูไม่เลย
ย
วงแตกวงแตกแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
โดน
เฮ้ยมาแล้ว
กูโดนนั่นแหละกูโดน
เฮ้ย
วงแตกไอ้เหี้ย
มาไม่อยากโดนตุ๋ย
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
แต่
ไม่
อย่าอย่าทำอะไรกูเลย
แผลโคตรไกลตอนเนี้ยยิบยิบยาวอ่ะ
เฮ้ยไปไหนแล้ววะ
หายไปไหนวะ
เฮ้ยมึงหายไปไหนก็บอกหาไม่เจอ
ไม่โดนไล่
หายไปไหนวะ
โดนไล่โดนไล่โดนไล่โดนเจ้าที่ไล่
โอ้โห
หายไปไหน
โอ้โหอะไรแกมาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ที่มันวิ่งมาถึงแล้ววิ่งวิ่ง
เอาเยี่ยสุดแมป
อ้าวที่หาย
มีใคร
เกียดไว้
หายหายหายแล้ว
ใครวิ่งลงน้ำบ้างวะเนี่ย
เฮ้ยไปทางไหนต่ออ่ะ
มา
วิ่งวิ่งมั่วเลยวิ่งมั่วเลยเดี๋ยวเจอ
ไอ้เหี้ยมันเดินมาแบบไม่สนใจอะไรเลยเว้ย
ตอนนี้วิ่งวิ่งหนีมันก็
เฮ้ ยใครอยู่หน้าสุดวะเนี่ย
ไอ้รู้ตามคนน้าสุดไปตามคนน้าสุดไปไปไป
คนที่ถูกไล่อะอยู่หน้าสุด
ไป ใครโดนโดนหน่อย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  ถ้าได้
ขึ้นเขา
เฮ้ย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 
นี่กี่คนเนี่ยคนอ่ะ
อะไร
พี่เบสโดนอย่าตายนะใครตายรับผิดชอบนะใครตายดี
เฮ้ย
เรารอดแล้ว
เกมใหม่นะ
เรารอดเรา
เฮ้ยตกใจ
นั่นไงอยู่นั่นไง บอกแล้วคนเราอะใจ
ไม่ได้ยี่มันเนี่ย
ไหน
ตามมาดิผมกลัวนะ
เฮ้ย ขึ้นเขาขึ้นเขาขึ้นเขาก่อนขึ้นเขาก่อน
เขา
จะขึ้นอีกเหรอ
เขาเขา ต้นไม้
โอเคโอ้ยพักพักใจก่อนพักใจก่อน เอาไม่เหลือแค่นี้อ่ะเอาไม่เหลือสามอ่ะ
เหลือสามคน
เขา
มึงมาขึ้นมาพักเขาอะไรตรงนี้
เฮ้ยลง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 
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
อะไรเยอะเลยวิ่งดิ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยเตอร์กูไม่เล่นแล้วนะมึง
ทำไมกลัว
อ้าวทำไม
หลอนเนี่ยไม่มีใครรักกูเลย
เฮ้ยเฮ้ย
ทางนี้
หาทางไม่เจอ
มาตามอยู่ไม่เห็นเหรอ
โดนโดนผีไล่กันอยู่โดนผีไล่อยู่ไอ้นึงกับ
อยู่ไหนกันเนี่ย
ผีไล่อยู่
เนี่ยโดนไล่คนเดียวเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เขา
มันไม่เลยมันไม่เลย
เขา
มันไล่อยู่
ว้ายกูโดนไล่
เอ๊ะใครอยู่เขาด้วยเนี่ย
เฮียโดนไล่
นี่ใครล่ะ
รอไปหาเพื่อนรอไปหาเพื่อนหาเพื่อนเราหาเพื่อนเรารอไปหาเพื่อน
ไอ้นี่ใครเนี่ยอยู่บนเขาด้วยกันนี่ใคร
จะตาย
ไม่รู้
ผมเองผมเองผมเอง
เฮ้ยเจอไมโครโฟนว่ะ
อ๋อ
ดูนี่ดูนี่
เก็บที่มันร้องได้
ไปลงไปเลย
เอ๊ะร้องเพลงร้องเพลง
หน้ายังประทับใจอีกเหรอ
มันอยู่ไหนไปแล้วเออไปแล้ว
ลงเลย
โอ้โหยังไม่เลิกตาม
มีหน้ามายืน
ลงมา
กูอีกเหรอ
ประทับใจไมโครโฟนอีก
ฮะ
บอกให้ลงมา
อ่ะลงไปเหรอ
แม็กแม็กแม็ก
โอ้กูโดน
อ่ะกูเลิกเรียนแล้ว
กูเดินอาราเดอะเวิลด์แล้วเนี่ย
โอเคโอเคพวกเล่น
หลอนเกินไม่มีใครรับกูหรือหาทางที่เนี่ยมีคนมารับกูหนึ่งแล้วก็เดินที่เจอ
มีแต่โดนไล่อยู่กำลังวิ่งกลับไปรับมันอยู่เลยทางฟุก
เออ แล้วพี่เบสพี่เบสอยู่ไหนพี่เบสรอดไหมพี่เบสรอดไหม
โอ้นี่นี่ต้นไม้ต้นใหญ่ใช่ป่ะเนี่ย
อ้าวหายอยู่คนเดียว
เดี๋ยวกลับทางก่อนกลับทางก่อน
โหแล้ว
เอ้ย ชิบหายแล้วคนเดียวไม
กลับไปทางที่เราคุ้นเคยก่อนอันดับแรก
่
ใครอยู่กับผม
ใครวะเฮ้ยเอา ใคร
ผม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 ก็อยู่
วิ่ง ตามไปวิ่งไปเจอกันไปเจอที่ทะเลไว้เจอกันที่ทะเล
โอเค
เดี๋ยวกลับไปที่จุดเริ่มต้นก่อนไปรับคนก่อน
ใช่ไหมโอเค
ทะเลก็คือวิ่งตรงไปข้างหน้าวิ่งวิ่งไปเรื่อยๆมันจะแบบนี้เออ
เออเจอที่ศพเทเลทับบี้สีเหลือง
โอเคโอเค
เออ กระทืบศพไป
แล้วเตอร์กินฟอร์ไหม
สรุปไปเจอที่ไหนกันแน่
ฆ่าแม่งก่อน
เสร็จ
จะเลือกให้ถูกเพราะตอนนี้โดนไล่
มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
อ้าวกูอยู่คนเดียวเลย
อย่าทิ้งดิอย่าทิ้งดิอย่าทิ้งดิ
อ่ะอยู่คนเดียวเหมือนกันเนี่ยที่ที่ไหนเนี่ย
วิ่งไปไปเจอที่ศพทะเลทับบี้
มีแต่ป่า
ไปเจอที่ศพเททับบี้สีเหลืองสีเหลือง
เขา แล้วก็
ไปเร็ว
ศพมัน
เทเลทับบี้สีม่วง
งั้นก็ตามมาเลย
ไม่
ไอ้แคปเตอร์โดนแล้ว
ไม่
เดิน
อุ้ย
ไม่
เหี้ยเอ้ย
จะตามกู
เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้ผม
ถึงว่า
เลย
เห็นเททับบี้สีแดงห้อยหัวเมื่อกี้มันขึ้นมาหน้าผม
แสดงว่าต้องมีต้องมีทะบีอยู่
ไป ว่าง
เฮ้ย
มันมีตัวเดียว เอาทำไมเงียบอ่ะ ฮัลโหล กำบุย เดี๋ยวคัดแป๊บ
ใครโดนมาแล้ว ใครโดนไล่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 
กูไม่รู้กูไม่กูก็คนข้างหน้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไม่ได้มันไม่ได้กูรอดกูรอดแล้วกูไม่รอดแล้วกูไม่รอดแล้ว
โดนไล่ เฮ้ยใครอ่ะใครเดินมาดูดิ
ผมเป็นผมเอง
ผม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 
น่ารักจุงเบ
แม่งไม่ไล่กูอ่ะ
ได้
ดูดิ
ย
ไง
ที่ไหนไม่มีไฟฉายอะไร
ไง เฮ้ยเฮ้ยมึงไปทางนู้นดิอย่ากู
ไอ้ใครโดนไล่ เฮ้ย
รอดแล้วกูรอดแล้ว
ใครก็ได้ช่วยกูทีกูโดนไล่เนี่ย โอ้ยอีกแล้วเหรอ
ไม่เลย
กล้องกล้องมันมา
โอ้โห
ใครอ่ะใครอ่ะ
โอ้
ผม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 โดนอยู่ผม
ขวา
กรีดเนี่ยนะ
โดนอยู่ใครเห็นผมใครใครเห็นก็โดนคือผม
ช่วยด้วยโดนกรีดอัด
โดด เหลืออยู่ครบสี่คนแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเอ้า
นี่นี่นี่มันเดินตามหลังผมมาน่ะเห็นป่ะพี่
ครบแล้วครบแล้ว
ไล่ปุ๋ย
พี่เห็นป่ะมันเดินตามหลังผมมาน่ะ
คนครบแล้ว
ครบครบแล้วครบแล้วไอ้แม็กออกครบพอดี
ไป
เฮ้ย
มันมา
มันมา
ได้ไงอยู่ได้ไง
เฮ้ยมันมาแล้ว
ปีแน่
อะไร มันไล่ใครวะมันไล่ใครวะ
ไม่ได้ของไล่ เอาเราทิ้งกูไว้คนเดียวเลยเหรอ
ไอ้กูไม่ก็ไล่ใครก็คน
ไป
ใครโดน
มา
ทิ้งกูคนเดียวเลยเหรอ
ใครโดนวะก็ได้
ไม่คิดจะช่วยกันเลยเหรอ
ไม่ใช่กูแน่นอนกูไม่โดน
โดดเลย
เขาไปคุยกับเขาดิไปคุยกับเขาดิ ไปคุยกับเขาดิ
เฮ้ยกูนี่ว่ะใครวะไล่ใครวะไม่ใช่กู
มีเดินรอด
เนี่ยกลางคืนไม่เสียวกว่า
ไล่กู
เฮ้ยเฮ้ยกูโดนกูโดน
เฮ้ย
เดินตามหลังกูมาทำไมเนี่ย
เฮ้ยใครโดนไล่วะใครโดน
ไม่ใช่กูอ่ะไม่ใช่กูอ่ะกูรอดแล้ว
อยู่อยู่กันที่ไม่
เฮีย
เอาเลย
ช่วยด้วย
ไม่รู้นะอยู่อ่ะ
เฮ้ยมึงวิ่งมาทางกูดิ
ช่วยด้วย
มันมาอีกแล้ว
เฮ้ยอย่างนี้เนี่ย
แล้วทำไมพวกมึงเดินหนี
มันไล่ผมมันไล่ผมมันไล่ผมระวังมันไล่ผม
อย่าเห็นกูเป็นตัวประหลาดดิ
จะไปอะไรดีไปเฮ้ยมัน
เพื่อนอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหน
ไปคุยกับเขาดิ
เอาเฮ้ยมันไล่กู
ไปคุยกับเข
สบาย
มันมีตัวอย่าง
า
ฮะฮะ
เฮ้ยมันเอากูแล้ว
โอ้ย
เฮ้ยมันมีกี่ตัวมันมีกี่ตัวมันมีกี่ตัว มันไล่ผมตัวนึง
กูโดนรอบสามแล้วนะ
เรื่อยๆนะ เพิ่ม
มีตัวเดียวแต่มันวาร์ปมัน
น่า น่า น่าจะเพิ่มเรื่อยๆแหละ
ไอ้เหี้ย
มันมาแล้ว
ต้องเก็บเรื่อย
ไปไปเก็บคาตาเถอะ
เลยเลยมึงจะเอาใครมึงเอาไอ้บ้า
ไปเก็บคาตาเถอะกูไม่ไหว
บ้า
ไอ้มันจะไล่คนแตกกลุ่มมันจะไล่คนแตกกลุ่ม
แล้ว
เฮ้ยกูรอดแล้วกูรอดแล้วรอดแล้วเว้ย
ไอ้งั้น
อ๋อ
มันไล่
กูไปเก็บคาตาแล้วโชคดี
มึงรอดแล้วล่ะมันมีคนแตกกลุ่มเมื่อกี้มีคนแตกกลุ่มวิ่งไปนู่น
ใครวะพี่เบสแน่เลย
ไอ้มัน
กูเอง
เด็ก
ช่วยด้วย
เฮ้ยช่วยพี่ช่วยพี่เบสช่วยพี่เบส
คนแตก
ช่วย
อ้อม
กลุ่มมันจะ
เลยอ้อมขวามา
ด้วย
มันอยู่นู่นมันอยู่นู่นมันอยู่นู่น
ไม่ได้แต่กูหลอกไอ้เลท็อปปี้น้อย
มัน
เอ้ย โดนละโดนผมโดน
โอ้ยมันมาไม่หยุดไม่หย่อนเลยหรือไงก่อน
เอามาดิ
แต่ถ้าเกิดถ้าเกิดเป็นแบบคนนะเป็นหมาป่าเอ้ย
อ่า
ใครโดนเมื่อกี้ใครโดนเมื่อกี้ผมโดนนะ
จะหันหลังไปไหนวะกูต่อยนะกูต่อยนะ
เอาแม่งเลยเอ้ยอย่า
เฮ้ยใครโดนไล่ใครโดนไล่ใครโดนไล่โดนไล่
ยังตามกูไม่เลิกอีกเหรอ ฮะ
เออมันไล่
มันไล่ใครวะไล่ใครวะ
แรงเราไป
แม่ง
แม่งเอ้ยยังตามกูไม่เลิกเลย
ถอยหลังไอ้เหี้ยโคตรเก่ง
เคมันเห็น
แม่งเดินถอยหลังอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอาอีกแล้วเหรอ
ถ้ามีตัวอื่นอีกว่าถ้ามีตัวอื่นอีกวุ่นเลยนะถ้ามีตัวอื่นมาอีกเนี่ย
มันหนีแล้วว่ะ
เฮ้ยมันหนีเอาเอ้ยไล่ล่ามัน
เอาไปฉายไปกินกูอะไรเล็กนะ
มันเมก
กูอะไรเล็กนะ
ฉันเห็นพลังงานบางอย่างที่อยู่ข้างหน้าดิฉันตอนนี้
ไอ้มันวิ่งหนีเราอ่ะ
เออ
มันไล่มันไล่ใครวะเนี่ยยังงง
เออคนที่แตกกลุ่มแบบอะไร
มันไล่กู
คุณโจโดนเฮ้ย
หรือว่ามันจะกลัวหรือมันจะกลัวไปฉาย
มันไล่ซาซาลิงอยู่มันไล่ซาซาลิงอยู่
ตัวไอ้
เอ้
เอ้ย
ยไม่เอากูละ
มันไล่ใครนะมันไล่ใครนะมันไล่ใครนะ
มันยังไม่เลิกตามกูเลย
คุณกวางคุณกวางโดนเหรอ คุณเก้งเหรอคุณเก้ง
มันไล่ตามซาซาลิงอยู่เนี่ยโอ้สีแดงโอ้โหโดนเชือดหัว
แม่งร้องแบบผมมาก
ไข่มันพาวิ่งไล่ขนาดนั้น
เออ
โอ้แม่งพาสตาร์ดแม่งเก็บทั้งสิบชิ้นมีอยู่สี่ชิ้นเอง
เอ้ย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 ไม่ไม่ตามเลยอุตส่าห์นำแล้วโอ้
มันวิ่งตามแตกกลุ่มครับบอกแล้วมันวิ่งตามแตกกลุ่ม
โอ้โหมันเดินตามกูมาแล้ว
ทำไมมันร้องแซบผมจะวะ
เฮ้ยไอ้ข้างหลังนั่นใครวะเนี่ยเอ้ยอีกคนนึงนั่นใครวะเนี่ย
ช่วยด้วย
เฮ้ยใครวะห้อยหัวอยู่น่ะ
มันสีแดงนี่หว่ามึงเก็บสีแดงเลยเหรอ
เฮ้ยขาวๆนั่นใครวะเนี่ย
มึงต่อยเลยนะ
เก็บพาสตาร์ดโอเค
ช่วยด้วย
เฮ้ยเพื่อนลงมาเพื่อนลงมา เพื่อนลงมา ไปอยู่ข้างบนไหม
ไอ้เหี้ย
โอ้
กูอยู่คนเดียวโอ้โหสีม่วง
เฮ้ยที่อยู่ในป่านั่นใครวะเนี่ยที่อยู่ในป่านั่นใครวะ
โอ้แม่งมาเป็นสีลุ้งเลย เดี๋ยวเค
แล้วสีม่วงแล้วแล้วสีแล้วสีม่วงอะไรใครวะ
ไปหาบ้านเทเลเทบี้เจอไหม
ไล่กูนั่นแหละ
ไปพี่กลับกลับ
ว่าเจอเจอหมูแล้วเจอ
เออ
เออมามาแล้ว
หมูแล้วเจอหมูคณะ
มันมา
มาแล้ว
แล้วช่วยด้วย
แล้วมันมา
ไอ้
มา
เด็ก
นั่นไงอยู่นั่นไง โอ้ยเจอเจอกันเว้ย
เอ้ยตามหมูคณะ หมูคณะไปไหนกูไปด้วย
ตามไป ตามไป
มึงจะตามกูนะ
เฮ้ยมันติดมันติดต้นไม้ติดต้นไม้
เฮ้ยไปจับมันไปจับมัน
เฮ้ยบัก
เดินถอยหลังถอยเดินถอยหลังถอย
เร็ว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 
ยิงแตงโม
เดี๋ยว
มา
เดี๋ยวสักพักแม่งบินมาเต็มหน้าเลย
กลัวอะไรอ่ะมาจับดิ
ไอไอ
มันติดต้นไม้มันติดต้นไม้
ไปโกกับเขาดิ
ไปไปดูมาไปดูมันนี้ไปดูมันคนนึงไปดูมันคนนึงมาติดผมนะมาติดผมนะ
มันตามมันตามไปที่
เอาเด็ก
เออเออเออเดี๋ยวหลุด
บักเว้ย บักว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันเดินแล้ว มันติดใครติดใคร
มันตามกู
ใคร
ติดกูเลยแหละ
เฮ้ยเฮ้ยแม่ง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ตาย เอ้ยตาม
เนี่ย
โดดข้ามเลยเหรอ
แตกแตก
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูแตกเอาไปกูหมด
มาวิ่งไล่ใครวะนั่นน่ะ
ไล่ผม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 
ไล่ซาซาลิงนี่แหละไล่ซาซาลิง
อะไรกูไม่ได้ ไล่กูหรือไม่ก็ไล่กูไล่อยู่
ไล่ซาซาลิงนี่แหละ
มึงยอมตายเพื่อเพื่อนเถอะทำแค่ได้ไหม
เฮ้ยติดติดติด
ไอ้วงแตกวิ่งไปนู่นแล้ววะนะ
ซาซาลิงนี่แหละซาซาลิงนี่แหละไม่ใช่
ใครวะ
เว้ย
ใครหรอก
ไอ้ฟุกว่า
ใครโดนกินวะ
ต้องคานเสียง
ไม่ใช่
แม่งว่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยทางไหนดีวะเนี่ยทางไหนที่กูจะไปรอด
ดีนะที่คุมขวัญอ่อนขวัญอ่อนตาหา
เฮ้ย ว่ากูโดนเล่นแล้วว่ะเมื่อกี้กู
เอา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 ต้นไม้แล้วมันต่อ
หน้าเลย
เอ้ย
ต้นไม้
ใครโดนเล่นแล้ววะ
เฮ้ยมันวักว่ะ
มันเปลี่ยนทางแล้วเหรอ
บังต้นไม้บังต้นไม้
เมื่อกี้กูโดนคิดเต็มหน้าเลยอ่ะ
ผมก็โดน
อ่านว่ะ
ก็ไปไอ้ไอ้วะน่ะไล่ที่เดินตรงนู้นน่ะเอ้ยมา
เฮ้ย ไอ้เหี้ยตกใจ
มึงก็ทำอะไรกวนตีนอ๋อ กูไม่โดนไล่ปิดไฟฉายไม่โดน
ปิดไฟฉาย
ไฟฉาย
ไม่โดนไล่เลยนะ
ได้ปิดไฟฉายได้เหรอ
ไม่ไล่ไล่พี่
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตาม
ที่ขวาปิดที่ขวาปิดไฟฉายที่ขวาปิด
โดนไล่ตลอดเลยเหรอ
เฮ้ยกู กูเป็นอลันเวกเว้ยกูไปสามสองสอง
กูไปฉายอยู่
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนกันวะเฮ้ยผมโดนทิ้งว่ะ
ตามไม่เลิกว่ะ ทำไงดีทำไงดีอ้าว
ตาย
โอ้มึงอย่ามองกูดิ
อ้าว อะไรอ่ะ
ไอ้
ตาย
คุยกับเขา
เฮ้ยบวก
ไอ้โดน
ก่อนอ้าว
แม่งเลย
ไอ้โดนไอ้โดน
ไปโดน
โอ
เฮ้ยปิดคลิปปิ้ดคลิปละปิดคลิปละปิดคลิปละ
โอ้เป็นการเล่นที่เหนื่อยมากเลยครับ แต่มันก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งนะครับในการเล่น co-op เนี่ยครับหวังว่าทุกคนคงจะสนุกนะครับในการรับชมนะ แล้วพบกันคลิปหน้านะฮะกับ เอ็ม ดับเบิลยู Team และ Friend Honey Team นะครับ